สวัสดีครับ ผมไบค์จาก Asayhi Channel ครับ วันนี้เราจะไป SetระบบLive จัดรายการนะครับ ตัดสลับ 2 กล้องที่บริษัท Food Passion นะครับ Food Passion เป็นถ้าใครนึกไม่ออกก็คือบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ เป็นบริษัท headquarter เลย ตามโจทย์ที่ได้มาก็คือเขาจะจัดไลฟ์จัดรายการ In-house จะสร้างทีมจัดกันเองนะครับ จากนั้นเอาทีละอย่างก่อน อย่างแรกเอาไฟก่อนแล้วกัน เราจะได้มีแสงสว่างก่อน ไฟที่จะใช้ในห้องสตูวันนี้นะครับ คือไฟของ Nicefoto ตัวชุดเซต Beauty Set นะครับ HC1000 SV Mark II มันจะเป็นไฟสตูดิโอสองฝั่งซ้ายขวา อ่ะ อันนี้ไฟสตูสารพัดประโยชน์นะครับ เอาไว้เซตไลฟ์ขายของขายเสื้อผ้าจัดรายการในพื้นที่ที่ขนาดเล็กๆได้ แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่พอซื้ออีกชุดหนึ่งไว้ยิง backlight แต่เนี่ยยิงเปิดหน้ากับสินค้าข้างหน้าพออยู่แล้ว ก็จะมีไฟ 2 ดวง แล้วก็ขาตั้ง 2 แล้วก็ตัว softbox ที่เป็นโคมลอยที่เป็นอีก 2 แค่นี้นะครับ อ่ะ เริ่มจากประกอบก่อนก็อย่างแรกเลยง่ายๆ ไฟ Nicefoto HC1000 SB มันจะมีขาตั้งมาให้ 2 อันนะครับ ขาตั้ง 2 อัน เอาเริ่มจากขาตั้งก่อน ขาตั้งเนี่ยมันจะมีตัวล็อกทั้งหมด 3 ขา เราปลดล็อกปุ๊บแล้วก็กางออกตามปกติ อันนี้ไม่ยาก แต่เวลากางให้ฐานตรงนี้ให้มันขนานกับพื้น อย่าให้มันสูงเป็นแบบนี้ หรือว่า ต่ำแบบนี้ แข็งแรงที่สุดก็คือขนานตรงนี้ขนาน กับพื้นไปนะครับ แล้วก็ล็อก หมุนล็อก แค่นี้พอแน่นที่เหลือก็ปลดปลดปลดดึงมันขึ้นมา เราดึงขึ้นมาสุดปุ๊บแล้วก็หดลงไปนิดนึง เพื่อให้ข้อต่อเนี่ยมันซ้อนกันมันจะได้แข็งแรงหน่อย ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราดึงใช้สุดแล้วมันจะโยกไปโยกมาง่าย เราหดเข้าไปนิดนึงให้ข้อมันซ้อนมันจะได้แข็งแรงแต่ช่วงแรกเดี๋ยวหดก่อนเพราะเดี๋ยวต้องใส่ไฟไฟ แกะออกมา Nicefoto HC1000 SB อันนี้เป็นไฟสตูดิโอที่มันมีอะแดปเตอร์ built-in อยู่ข้างในนะครับ ก็คือข้างนอกเนี่ยแค่เสียบปลั๊กใช้ได้เลย อย่างแรกเราหมุนข้อล็อกออกมาก่อนปุ๊บหักหัวมันออกมา แบบนี้ ทีนี้หัวมันเนี่ยมันจะมีตัว ล็อกขั้นตรงกลางรูเราต้องหมุนไอ้ตัวขั้นตรงกลางรูที่ใส่ไฟเนี่ยออกมาก่อน มันจะได้แบบใส่เข้าไปได้ ก็คือเอารูเนี่ยใส่เข้าไปเลยที่ stud หัว stud อันนี้เขาเรียกหัว stud ปุ๊บแล้วก็ ค่อยหมุนเข้าไปแบบหลวมๆก่อนหลวมๆพอหมุนซ้ายหมุนขวาได้ แกน rotate ล็อกด้วยตัวหมุนตัวล็อกหมุนด้านข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวล็อกหมุนด้านข้างตรงนี้ เราสามารถดึงออกมาได้ ดึงออกมาแบบนี้ปุ๊บเพื่อไข สมมุติอยากจะไขอย่างเงี้ยสมมุติถ้ามันอยู่สูงมากแล้วเราอยากจะไขอย่างเงี้ยปุ๊บเรา ดึงหัวตรงนี้ออกมาปุ๊บปล่อยมันก็จะล็อกเข้าไปแล้วก็ไขได้นะครับ ปลดล็อกได้ด้วยเหมือนกัน ดึงเข้าไปไขได้ ค้างไว้เท่านี้ก่อนทีนี้ไอ้ที่เขาแถมมาเนี่ยคือชามเข้าหมาครับมันคือ ตัวป้องกันไฟที่ข้างในเนี่ยมันจะแรงมาก เปิดออกมาไฟจะเป็นทรงแบบนี้ทรงไข่ดาว ล้อมรอบด้วย heat sink ระบายความร้อน ไอ้นี่เราไม่ใช้เพราะว่าแสงมันจะแข็งนะครับต่อให้มันมีตัวกรองแสงก็ตาม เก็บไปก่อน เปลี่ยนเป็นเจลสีส้มก็ได้ แต่แนะนำว่าต้องซื้ออีกชุดหนึ่งอ่ะเอาไว้ยิง black light จะสวยกว่า อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วก็ปลั๊กก็คือนี่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะที่มันไม่มีอะแดปเตอร์ห้อยลงมาตรงกลางนะครับมันคือเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลย ปึ๊บเนี่ย แล้วก็ที่เหลือก็คือไปเสียบปลั๊ก ปึ๊บ สีเหลืองครับสีเหลืองคือไฟครับเดี๋ยวผมหันไปทางอื่นก่อนสมมุติถ้าเปิดปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ คือถ้าเกิดหันใส่คนก็คือตาบอด นะครับคือไฟมันจะแรงมาก มันถือต้องมี softbox เอาไว้กรองแสง ตรงข้างหลังเนี่ยมันจะมีปุ่มง่ายๆเลยนะครับสองฝั่งนี้ไม่ใช่นะสองฝั่งนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ใช้แค่ตรงกลางตรงกลางคือ dimming ทีละ 10% จบคือคุมมีแค่เปิดกับปิด
อือหือ
แล้วตรงกลางแค่ dimming ทีละ 10% แค่นั้นซ้ายขวาไม่ต้องไปยุ่งโอเคทีนี้ก็ก่อนที่มันจะทำตาเราบอดเราก็ต้องใส่ softbox ก่อนซึ่ง softbox ที่มาก็จะเป็นเขาเรียกว่า globe ผมเรียกเป็นโคมลอยยี่เป็งอันนี้เป็น globe ขนาดประมาณ65เซน เป็น globe แบบใหม่แล้วนะครับ เป็นกรงนก อันนี้เป็น globe โคมลอยยี่เป็งครับวิธีประกอบโคตรง่าย ดูซิว่ารอบนี้จะใช้คนเดียวทำได้ไหมปกติจะใช้2คน ไอเนี้ยวางที่พื้นก่อนพื้นสะอาดนะครับแล้วก็ แกะไอ้พวกเวลโครออกมาให้หมดแบบนี้ เราแค่เอาไอ้โคมลอยเนี่ยครับ วางแปะเข้าไป ซึ่ง โอ้เดี๋ยวนี้เขามีเวลโครมาแปะตรงนี้แล้วนะ มันจะได้ติดกับไอ้ตรงนี้ โครงเนี่ยเวลากดลงไปมันจะต้องกางออกมาแบบนี้เดี๋ยวผมกางออกมารอบนึงก่อน ปึ๊บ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 ให้มันง้างออกมาให้มันง้างออกมาอันนี้เราออกแรงกดไปรอบนึงก่อนนะครับออกแรงกดไปนิดนึงเป็นแบบนี้ แล้วกดลง เกี่ยวกันแค่นี้นี่คือโครง จบง้างสักพักหนึ่งให้โครงมันอยู่ในทรงที่มันโค้งออกมาข้างนอก เพื่อที่ว่าเวลาเราทำอีกทีนึงมันจะได้โค้งตอนที่เราใส่โกลบเข้าไปนะครับทีนี้ก็แกนของโครงเนี่ยเอาให้ตรงเส้นรอยเย็บพอติดเข้าไปแล้วปุ๊บเราก็เอาโคมลอยขึ้นมาครับเอาโคมลอยขึ้นมาแล้วก็กดนี้เข้าไปแล้วก็ดูว่ามีเหล็กในโครงข้างในเนี่ยที่มันแบบบิดเข้ามาไหมถ้ามีก็ดันมันออกไปจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็กดมาลงไปจนเอาเหล็กเนี่ยไปคล้องเข้ากับ ตัวเกี่ยวข้างในเหมือนเดิมออกแรงหน่อย เสร็จแล้วจบ ซึ่งไอ้เมาส์ของโคมเนี่ยที่มันจะไปติดกับตัวไฟครับมันเป็นหัวเดียวกันจริงๆมันมีหลายแบบเราไปหาหัวมาเปลี่ยนได้ไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเมาส์โบเว่นเมาส์โบเว่นคือจะมีเขี้ยวอยู่3เขี้ยวเนี่ย เขี้ยวทู่ๆเนี่ย ไอ้นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เมาส์โบเว่นขนาด มาตรฐาน อ่ะแล้วก็เวลาใส่แบบนี้ เราเปิดไอ้ตัวเวลโครพวกนี้ออกมาก่อนจับข้างในมันไว้ แล้วก็เวลาสวมเข้าไปก็คือ สวมเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนกรึกแค่นั้นนะครับ นี่จะได้เห็น ซึ่งมองจากมุมด้านข้างก็เล็งยากจบ เวลาจะถอดก็คือมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างเนี่ยตัวล็อกด้านข้างตรงนี้ครับเราจับที่ตัว โคมลอยเนี่ยปุ๊บแล้วก็ ปลดล็อกดึงออก
แค่หมุน
แค่นี้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ควรปิดให้สนิทนะครับ
อะไรครับ
ไอ้ผมเราควร
ปิดครับปิดดีกว่า
ปิดให้สนิทเลยใช่ไหม
ใช่เพราะแสงมันสว่างแสงมันจะได้สะท้อนไปที่ข้างหน้าให้หมด เนี่ยพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็ปิดเวลโครครับปิดไป เลยช่วงโอ้ รุ่นใหม่นี่ทำเวลโครมาดีแล้วคือทำเผื่อแต่ก่อนนี่คือแบบผมต้องดึงแบบแทบจะปิดให้สนิทยาก แค่นี้ทีนี้เวลาเปิดไฟปุ๊บมันก็จะนุ่มขึ้น เนี่ยนุ่มขึ้น ผมประกอบให้ดูอันนึงแล้วลองประกอบเองอันนึงดู อย่าไปสนระยะแสงเลยครับคือถ้ามันไม่พอแค่เติมเพิ่มเรื่อยๆครับ นั่นแหละหมุนล็อกขึ้นมาประมาณหนึ่งก่อน หดลงไปนิดนึง ประมาณนั้น แล้วก็เอาไฟมา
ไฟ
นี่ครับ
เราหมุน
ปลดตัวล็อกตัวนี้ก่อนครับฝั่งนี้ นั่นแหละแล้วก็พับมันกลับเข้ามา ใส่หัวไปมันยังใส่ไม่ได้เพราะมันจะติดไอ้แกนกลางตัวนี้ต้องหมุนออกมาครับตัวคั่นแกนตรงกลาง มันคือตัวล็อก ให้หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนออกมาใส่เข้าไปได้แล้วหมุนเข้าไปล็อกแบบบางๆไม่ต้องแน่นมาก ไม่ต้องแน่นมากประมาณนั้น
แล้วก็หมุนกลับ
หมุนกลับมันจะได้ล็อกหัวไม่ตก โอเค
ทีนี้เราก็
อันนี้ถอดหัวโบเว่น หัวไฟชามข้าวหมาเดิมออกนะครับ เดี๋ยวกางโคมลอยออกมาวางที่พื้นก่อน นั่นแหละครับ กรงนี้กางแล้วก็ดันเข้าไปเกี่ยวตรงกลางก่อนให้โครงมันกางออกก่อน กดลงไปครับเกี่ยวอีกฝั่งนึงครับ ค้างไว้แป๊บหนึ่ง นั่นแหละอย่างนั้น แล้วก็วางให้ตรงกับ รอยเย็บของโกลบ
อย่างนี้
ปึ๊บจากนั้นก็อย่าเพิ่งเอาไอ้เนี่ยคุมขึ้นมาก่อน ถ้ามีสองคนก็คนหนึ่งจับครับอีกคนหนึ่งดัน ครับนั่นแหละแล้วก็ดันออกแรงครับกดลงไป
อืม
เสร็จ ทีนี้ เอาไปใส่ในอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวเราต้องสอดมือเข้าไปจับ
ใช่
เราก็ไปใส่เข้าที่ตัวไฟสตูดิโอ มันไม่ดังกรัก เดี๋ยวล็อกอยู่หรือเปล่า
ผมกดอยู่
อ๋อต้องปล่อย
อ๋อ
นี่แค่นี้แหละ
โอเคแล้วก็ปิด
แล้วก็ปิดครับ ปิดเวลโครเข้าไป อ่ะเอาปลั๊กไฟอีกอันมาต่อหน่อยครับ ไอตัวไฟเนี่ยมันจะมี ดูจากข้างหน้าตรงนี้ จัดให้มันตรงแกน ก็คือเนี่ยใช้เล็บ <laughs> ค่อยๆเกี่ยวมัน ให้มันเข้าร่องอย่างอันเนี้ยก็ดันๆมันเข้าไปครับนั่นแหละทำทั้งหมด โอเค อ่ะแล้วก็มาลองเปิดไฟ เสร็จแล้วก็หมุนให้มัน 100% ไปก่อนเพราะว่าห้องเล็กใช้ 100% ไปเลย ไฟนี้สั่งมาแค่ชุดเดียวใช่ไหมครับ โอเค อ่ะประมาณนี้ก็เสร็จแล้วไฟสองฝั่งซ้ายขวาจริงๆมันมีไฟบรรยากาศโดยรวมอยู่แล้วแต่ไฟนี้มันจะไว้ใช้ช่วยเฉพาะไอ้ตรงส่วนที่เรานั่ง ไฟของเราจะมีไฟ softbox ไอ้สองตัวนี้ด้วย อ่ะโอเคไอ้ตัวนี้เอาเป็นยิง backlight แล้วกันเพราะว่ามันไม่น่าจะแรงอะไรมาก มีสีเดียวเหรอ สีเหลืองนี่ก็ ไม่ได้ด้วย มันเปลี่ยนเป็นหลอดขาวก็ได้ครับแต่ว่าไฟมันก็ยังเบาอยู่ดี ใช่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าจะใช้กับ green screen อย่างน้อยก็ต้องสีขาวก็คือยังพอช่วยตบไฟเข้า green screen ได้บ้าง อ่ะสรุปว่าไอ้นี่เกะกะครับเอาออกไปก่อน ไอ้นั่นก็เหลืองด้วยครับ เหลืองหมดเลย ตายแล้ว green screen จะพอไหม โอ้ไปอีกกล้องหนึ่ง โอเค ตัดอีกกล้องหนึ่ง test สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เย่ เห็นนะครับ <laughs> หน้าเนียน อ่ะนี่คือ green screen ถ้าเกิดว่าผมเอา green screen ลง มันก็จะเป็นแบบนี้
เป็นรูโบ
<laughs> เป็นรูโบ ลองนะ เนียนนะเนียน
เนียนมาก
เนียนอยู่น่าจะเนียนอยู่แหละ ขึ้นอยู่ รอยต่อไม่ค่อยเห็น
เป็นสองอันใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆถ้าจัดไฟดีๆกว่านี้น้อยไอ้เงาตรงนี้จะหายไปเลย พอดีว่าไฟเหลือแค่นี้